คนพื้นที่ไม่เคยขึ้น คนนอกพื้นที่จะมาขึ้น <laughs> ยาก ไม่แอบนอกรถว่ะ
มึงถือดิ
เออ
เปิดกระจกถ่ายดิ กูซูมสองแล้วนะเว้ย ข้างบน
กดข้างบนไหนวะ
บนบนอ่ะบนอ่ะน่ะ
เนี่ยเหรอ
ขึ้นกับพี่ไหม ขึ้นกับพี่ไหม ขึ้นมา นี่เด็กพาพาพาเขาทำ ทำอะไรไม่รู้ น่ากลัวไหมเนี่ย ขอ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 กินเอลซี่คำหนึ่งได้ไหม
ปันเด็ก
ขอกินเอลซี่คำหนึ่งได้ไหม <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น มีพระอยู่ไหม มันคือคือคือถ้ำอะไรอ่ะ
มีป้ายทำเลย ป้ายนู่น
อ๋อมีแค่นี้
อ๋อเขาทะลุ
มีแค่นี้
ก็เก็บไปเข้าไป
ถ่ายเลยกูถ่ายเลย ยุงเยอะว่ะ จะเป็นไข้มาเรียไหมเนี่ย
รออะไรอ่ะ
ยุงเยอะสัส
ลุงเดินตามเป็นแถวเลยไอ้บินตามอะ
เดินตามเด็กนะตอนเนี้ย ไม่รู้เด็กพาไปไหนไม่รู้นะ เดินเก่งชิบหายเลยว่ะ ยุงเยอะ ปีนต้นไม้ต้นท่อนใหญ่ ฮึบฮึบเฮ้ยลื่น ฮึบ
ช่วยกูเป็นแบกกิวเนี่ย แบกกิวต้องพกครีมทากันยุงเลย
ฮึบ ฮึบ มุดครับมุด ทางชันมากเลยวะ
น้องเก่งยังวะ
โอ้
เอาไปเลสร้องท้อเลย
อะไรกัดขากูมดกัด มดกัดขา เรามาแบบ
ร้องจากเลยเอาไปเลสร้องจากเลย
ไม่มีแผนนะเนี่ย น้องๆเขาพา ขึ้นไป
กล้ามขาขึ้นเลยอย่างงี้
ดูวิว ข้างบนนะครับ
โห ใครเป็นคนพามาวะเนี่ย
แต่ว่า เหนื่อยมาก เหนื่อยจริง ยุงเยอะด้วย ดูทางขึ้น โอ้ถึงเด็กละ อีกไกลไหมครับ แป๊บหนึ่งเหรอชั่วโมงหนึ่ง โอเค
เขากูเสื่อมหมด
เมื่อกี้นี้ไม่น่าแอคกับเด็กเลย บอกไปเอเวอเรสต์ base camp มา ดูไปถึงนู่นเลย นี่ตีนะครับ เด็กแถวบ้าน ที่อยากเดินป่า โดนกูหลอกมา
แทบขาดแล้วตอนนี้
เดินมาจากนู่น แต่ยุงเยอะมากเลยครับ เตรียมเตรียมน้ำมาแค่นี้ ที่นี่ อยู่ใกล้ๆกับตาสวรรค์ ดวงตาสวรรค์คลองหาด แต่เราไม่ได้ไปนะ เด็กไม่กล้าขึ้น เราต้องมาหลังวัดแทน ไปโก ไปกันต่อ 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 ไปกันต่อ
ไป เรียบร้อย
ดูทาง อีกไกลเลย สูงชิบหาย
ใกล้แล้วใกล้ตายแล้วกูอะ ตะคริวจะเกแดกขาเลยนะ
สู้สู้สู้ปะ คนเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยมันไต่เชือกขึ้นมาเนี่ย ผมว่ายากยากกว่าเดินทำปกตินะ
ไป
เด็กรออยู่ ไป
ขอให้มันครบเถอะ เลขการปวดขาเนี่ย
ขอล้างท้าย ขอล้างท้ายนะครับ ขอล้างท้าย ไปไปกันต่อ ไป เดี๋ยวจะได้เห็นวิวนะครับ วิวคลองหาด จะสวยไหม
ดังแน่คลิปเนี้ย ไวรัลแน่ ลง TikTok มีดังแน่
ขึ้นทุกวันไหมเนี่ยน้องๆเนี่ย
ขึ้นแบบพวกเทศกาลครับ พวกไอ้พวกสงกรานต์ก็จะขึ้นมาไหว้เลยน้ำพระ
เออชื่ออะไรอ่ะน้องลืมถามชื่อเลย
ที่หนึ่งครับ
หนึ่งเหรอ หนึ่งจริงไงสมชื่อที่หนึ่ง แล้วเชือกอะไรเนี่ยเหวี่ยงใส่กูตลอดเลยเนี่ย
ตอนลงนี่น่ากลัวผมบอกเลย
ฮะ
ตอนลงครับ
ตอนลงน่ากลัวกว่าอีกเหรอ
ก็ดูทางลงไง
โอ้
หันกล้องมาดูทางลงไง
โอ้ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ขึ้นสุดมาก
บอกเขาอยากให้คุณมาลองเหลือเกิน
พักดื่มน้ำก่อน เราใกล้จะถึงแล้วนะ เมื่อกี้นี้ลื่น ไม่ได้ใส่รองเท้าเดินเปียกเดินป่ามานะ
เดินเปียก
<laughs> ลื่นมดกัดด้วย
กัดด้วย
ถึงยังครับ
นี่ครับวันนี้ที่แรกครับ
สุดยอด ไม่รู้ในกล้องเห็นปะ สวยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยมุมเดียวกับนู้นเลยเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้จะมา
แต่อันนี้แต่อันนี้ฝั่งนี้ไม่เห็นเขาติดฝั่งนี้ครับต้องขึ้นอีกเห็นเขาฝั่งนี้เลย
เขาจะมา
ติดเขาเลย
แล้วเราจะเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นฝั่งนู้นไหม
ไม่เห็นครับมันแค่กลางๆ
เราเห็นได้ฝั่งนี้
ครับ
โอเค ไอ้ที่เรามาเนี่ยเฉพาะเทศกาลใช่ไหม
ครับ
คนในหมู่บ้านจะขึ้นมาเหรอ
เขาจะขึ้นมารดน้ำพระข้างบนครับ
เทศกาลอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีพวกสงกรานต์อย่างเดียวครับ
สงกรานต์
ครับ ก็เปลี่ยนพวกผ้าของนั้นนะครับผ้าสามสีเลย
อ๋อเปลี่ยนผ้า อ๋อข้างบนจะมีพระอีกใช่ไหม
มีครับ
โหดูดิ เหงื่อแตก
ถ่ายข้างล่างให้ดูเลย เป็นอย่างนี้นะ
ไปกันต่อ เจอทางแบบนี้อีกแล้ว ซ้อมเดินป่าเลยนะ ด้วยอ้วน เริ่มหมดแรงแล้วอ้วน <laughs> ไปกันต่อไป ไปกัน แต่เหงื่อเยอะมาก เหงื่อแตก ยังขึ้นไปอีกนะ ยังไม่ได้จบแค่นี้นะ น้องๆเดินเก่งมากเลย ผู้นำทาง
พี่ไปดูพระไหม
แล้วแล้วมามากันทุกวันไหมเนี่ย
ไม่
ทำไมวันนี้อยากมา
เห็นลุง มาพอดีก็เลยพาขึ้น
อ๋อ อยากนำเที่ยว อยากนำเที่ยวเหรอ โหขอบใจมากเลย
นี่ไปดูพระก่อนครับแล้วทางมันเป็นจุด
อ๋อนี่ไปทางดูพระเหรอในถ้ำอ่ะ
ครับ นี่
เด็กเขาอยากเป็นไกด์นะโตขึ้น ติดต่อเขาได้เลยนะ น้องหนึ่ง โถงถ้ำ โอ้โห เคลื่อนต่อครับ โยกหน่อย ไม่ได้เอาไม้มา อ๊บ โอ้โหนี่พระ เรามาเจอพระละ ขอไหว้พระก่อนนะ โอ้ ถ้ำ
พี่เพิ่งมาถึงเอง
มีอีกจุดหนึ่งนะ
จะได้จุดชมวิวแล้ว
ไปทางไหน
เนี่ยเลาะต่อ
อ๋อเราลงนี้เลยเหรอ
ลงแม่มันสูงเกินครับ
ลงไปใหม่ใช่ไหม กลับไปที่เดิมนะ
มันเป็นรูน้อยๆอยู่ ไม่เห็นข้างหน้าเนี่ย
เนาะทางขึ้นโคตรลำบากเลย ดูไง รองเท้า เดินป่าชัดๆ อุ๊บ แต่เหม็นฉี่นะใครมาฉี่วะ ฮึบ เรามาเจอแล้ว โอ้โห
เห็นยันคลองหาด
สุดยอด
มองเห็นยังคลองหาดเลย
ยอดเลยน้อง โอ้
นู่นไงโรงเรียนผม
ไหนโรงเรียน
นู่นครับ
หลังคาสีอะไรเอ่ย
ตรงนี้มีทางตรงตรงกลาง
เสียตีเสียตีขึ้นมาแล้วเจอวิวครับ
โอ้
แต่เราไม่รู้จะตอบแทนน้องยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงหนมน้องน้องแล้วกัน ร้านค้า โอเคนะ
ครับ
ไม่ว่ากันนะ
ครับ
อยากกินอะไรเลือกเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ไป ไปครับลงกันครับ
ตรงนี้มีที่นั่งเนี่ย
ฮะ
ต้องเดินลงไป
ต้องเดินลงไป
เอ้ยมันมันแค่นิดเดียวครับเนี่ยข้างล่างเลย
อ๋อไม่เอากลัว
นี่
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ทำไงอ่ะ
เห็นวาง อ๋อมีรูทางลงอยู่ นี่
ลง ลงทางลัดเหรอ
ไม่น่าจะใช่แล้วทางนี้
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่เคยเคาะเลย
เฮ้ย
ผมมีตะปูปักไว้เนี่ย
ฮะ
เนี่ยตะปูปัก
ไม่เคยกลัวเหรอ
ผมไม่เคยผมไม่เคยจับตัวนี้ไม่เคยเคาะเลย
เหรอ
ครับขึ้นมาก็เดินขึ้นไปเฉยๆ
อ๋อ อะไรเหรอ
รังนี้อะไรนี้
รังอะไรเหรอ
รัง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไหน
ทางเดินยากลำบากขากลับ ป่าชัดๆ เราเดินป่าน้ำหมด เราต้องเอากลับไปทิ้งนะ แล้วแล้ว ทางลงจะสบายหน่อย
สบายหรือลื่นเอาดี
สบาย
ๆจับเชือกรอแล้ว จริงๆเนี่ย
ให้อ้วนลงก่อนครับ
ดูเขามีเทคนิคเนาะ
ให้หมีภูลงก่อน
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อย่าอย่าพูดคำหยาบแออย่าอยู่ในป่า ใจเย็นๆใจเย็นๆ เราทำได้ใจเย็นๆเราทำได้ใจเย็นๆเราทำได้เราไหลไปเลยหนู
ทำไมตอนมามากูดีนะ
ไปเรา ถึงว่าทำไมเขาถึงมีเชือกให้
ไม่มีได้ไง
เอาไว้ตอนลงเนี่ยแหละ
ไม่ได้เอาไปดึงขึ้นนะ
ถลายแบบกูซีตีเนี่ย
จับเชือกนี่นะ ว่าไอ้หินเนี่ยเขาทำมาเพื่อลงอ่ะ
ใช่ไง
ถ้าเขาทำขึ้นอ่ะมันก็จะไม่มีแบบนี้
เราจะลงแล้วนะครับ
เขากันลื่นมากกว่า
การลื่นไง
งั้นรองเท้าเกาะไม่อยู่อ่ะ เชือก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 ยังไม่อยากวิ่ง
ทางลงอันตรายมากครับแต่ผมอยากทำคอนเทนต์ครับแต่อย่าทำตามผมนะ ลื่นนะ รองเท้าก็ อะไรก็ไม่รู้ มีสิทธิ์ลื่นได้นะ ฮึบ
ไปแล้วกูทางลง ไอ้เหี้ย
เด็กๆลงไปนู่นแล้วแต่เรายังอยู่นี่อยู่เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส เอ้ยเฮ้ยข้างบนก็หนามข้างบนก็หนามข้างล่างก็จะลื่น อ๋อรอดแล้ว
ซ้าย
ที่นี่เรียกเขาเรียกว่าอะไรข้างบนอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ทำพญานาคหรือเปล่า
ถ้ำพญานาค
ครับ
ที่เนี่ยนะที่เราขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้นะ
ครับ
ถ้ำพญานาค
ครับ
ที่เราไปไหว้พระกันนะ
ครับ
และจุดชมวิวอ่ะ
จุดชมวิว
ไม่รู้จะไม่ตั้งชื่อ
เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ตั้งชื่อ ยังไม่มีชื่อ
เขาขึ้นไปเฉยๆครับ
อ๋อ แต่ที่สถานที่นี้คือ ถ้ำพญานาค
ครับ
ครับ
โอเค
ไกด์กูนะ
ไอ้อ้วนแม่งหวิวอยู่ท้าย ประกบท้ายมันก่อนก็ได้ ป่านะครับป่าชัดๆหากลับเรามาเจอไม้ที่กูลื่นเมื่อกี้
เริ่มต้นนะ
ตอนขามา
เราต้องผ่านนี้นะฮะถ้าใครจะมา ไม้เชือกไม้
ไม้มีรูนะครับไม้มีรู ไม้มีรู ปึ๊บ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  ไปไปกันต่อ ในที่สุดเราก็ลงมาแล้ว
คุ้มอะคุ้มค่ากับการขึ้น
ลงมาหาเด็กแล้วเด็กจะไปแล้ว
เดี๋ยวจะนำไปซื้อขนมนะเด็กหิวนม โอ้ยุงฮะดูกล้องให้
โหยุงเพียบเลย ยุงเกาะหัว
ทิ้งไว้ให้คนหลังนะ
เซลฟี่กับน้องหน่อยเหรอ
น้องเขินมากไป